สู้รวมใจ คนไทยทั้ง ชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทของครูมีพล อ่านได้ไป ฟ้า ชาวประชายากจน ต้องห่วง กังวล ดันยาดพ้นฉลมพื้น ลา แมนบาปะดอง เพื่อควายพองจนสู่นันดน ผิวกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา จงแผ่เมตตาให้ชาวประชา ชื่นใจ มิ่งฝันรวมใจ คนไทยทั้งพ้อง พอแสงเรื่องรองผุดพองดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือค่าน้ำไกล ฝ่าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่ง สิ่งใด เหนือดวงใจ คนไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นควันมิ่ง พักเพียงยามทุกภัยมี ชาวไทยเห็นอวง ยิ่งกว่าดวงคีวี แม้นใครคิดยำยี ไปฝากธุลี ขอพี่ ช
ยกขึ้นเหนือีหัว
แท
แท
น
น